ผลคำทำนายเมื่อคุณฝันว่าชนะ หญิงชายใดฝันว่าตนเองมีชัยชนะแก่ผู้แข่งขันหรือชนะในการใดก็ตามตำราท่านกล่าวไว้ว่า คุณจะประสบความสำเร็จในด้านการเงิน ธุรกิจดีโชคดี จะมีความสำเร็จในด้านการงานทั้งปวง เลขมงคลเด่นนำโชคได้แก่ 16 17 172 216 612โชคดีร่ำรวยกันนะจ๊ะ รับชมและถูกใจและชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆก่อนใครกันด้วยนะครับ